สวัสดีครับ โอ้โห ไม่เจอกันนานเนาะ วันนี้อยู่กับผมนะครับ Mum Memories เนาะ ก็เป็นไงบ้างครับ หลังจากที่ไม่เจอกันนาน ช่วงนี้สถานการณ์โควิด สิบเก้า นี่ก็กลับมาระบาดเป็นระลอกที่สาม ผมเองก็ไม่ได้ลงคลิปมาก็เกือบเกือบปีแล้ว ไม่รู้มีใครคิดถึงผมหรือเปล่า หรือบางคนจะบอกว่า อ๋อ ไม่คิดถึงหรอกครับ เพราะกูไม่เคยดูมึงเลย <laughs> ก็ไม่เป็นไรนะครับ ถ้าเกิดวันนี้มาดูแล้วรบกวนกดติดตามแล้วก็กดเอ่อกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ จะได้ไม่ต้องพลาดข่าวสารเกี่ยวกับพวกหลังจากนี้ผมจะทำเกี่ยวกับพวกรีวิวภาพยนตร์แล้วก็มีข่าวสารเกี่ยวกับ วงการหนังใหม่ๆเข้ามาอัปเดตอยู่สม่ำเสมอนะครับ ก็ วันนี้ผมมารีวิวหนังเรื่อง John Wick ภาคที่หนึ่งครับ John Wick แรงกว่านรกภาคที่หนึ่งนะครับ เข้าฉายเมื่อปีประมาณปีสองพัน สองพันสิบสี่ป่ะนะถ้าไม่ผิดแต่ผมดูข้อมูลแป๊บนึงเออ ตอนนั้นผมเองก็อ่าสองพันสิบสี่ตอนนั้นผมเองก็จำได้ว่าเข้าไปดูหนังด้วยความเบื่อๆไม่รู้ไม่มีไม่มีหนังอะไรให้ดูเลย แล้วก็ มีผมก็ไปเอะใจกับหนังเรื่องนี้อ่ะผมแน่นอนผมรู้จักคีนูรีฟอยู่แล้ว ว่าเออเขาก็เป็นดาราแอคชั่นซึ่งผมติดตามมาตั้งแต่เรื่อง Speed นะ Speed เร็วกว่านรก เรื่องนั้นรู้สึกว่าจะทำให้แบบเป็นเทรนด์มากเลยกับทรงผมแบบทรง skinhead ที่ตัดกันทั้งบ้านทั้งเมืองแล้วก็ ผมเริ่มโตแล้วครับพอผมเริ่มโตมาก็ได้ดูอีกเรื่องนึงคือ The Matrix ไตรภาค The Matrix หนึ่ง สอง สาม ที่ทำให้คีนูรีฟแบบ โอ้โหมีรายได้มหาศาลมากจากการเล่นหนังเรื่องนี้ จน ตอนนี้เห็นเรื่อง John Wick ก็เออลองเข้าไปดูแล้วกันซึ่ง พอเข้าไปหนังเรื่องนี้มันเป็นประมาณว่านักฆ่าที่อยากจะวางมือ วางมือจากวงการมาแล้วไม่ใช่อยากจะพูดใหม่วางมือจากวงการมาแล้วจนมา จนมาอยู่ใน จุดที่ว่าเอออยู่กับสบายๆอยู่กับเมียอยู่กับครอบครัวสุดท้ายเมียก็มาเสียไปแล้วเมียก็ให้ ให้เพื่อนรักมาซึ่งเป็นหมาบีเกิลลูกหมาบีเกิลตัวเล็กๆ จนมีคนมาฆ่าหมาชน John Wick ตายทำให้จอห์นรู้สึกว่าไม่เหลืออะไรแล้วกูต้องจับจับปืนกลับมาแก้แค้นพวกมึงให้หมด แล้วเกิดเขาจะทำสำเร็จอะไรหรือไม่ก็ ก็ต้องไปลุ้นกันเอาในหนังเรื่องนี้เนาะอันนี้คือผมไม่ spoil แล้วกันปัจจุบันรู้สึกว่า John Wick เนี่ยตอนนี้จะเป็นจะกลายเป็นหนังไตรภาคแล้วก็เป็น แฟรนไชส์อันทรงคุณค่าของค่ายหนังอย่าง Lionsgate ที่ทำมาตั้งแต่ เป็นค่ายลงคุณค่าของค่าย Lionsgate นั่นแหละก็ รู้สึกว่าตอนนี้จะทำภาคสี่จริงๆภาคสี่ต้องได้ดูปีนี้นะคือผมก็เป็นแฟนหนังเรื่องนี้เหมือนกัน ตั้งแต่ ตั้งแต่ตั้งแต่ John Wick ภาคหนึ่งเลยตอนนั้นผมก็ตามมาเรื่อยๆจริงๆเดือนนี้เอ้ยเดือนนี้เดือนที่แล้วเนี่ย เราต้องได้ดูแล้วแต่ว่ามันติดด้วยเรื่องของโควิด สิบเก้า ทำให้การฉายหนังมันก็ทำให้ อย่างเดียวมันก็เลื่อนฉายกันไปเรื่อยๆแล้ว John Wick ก็ยังไม่ได้ถ่ายทำกันเลยเพราะว่าเนื่องจากที่ประเทศอเมริกาก็ระบาดกันหนักมาก เลยแบบว่าโอ้โหถ่ายทำกันยากเย็นแสนเข็ญเลย ตอนนี้หนังเรื่องอะไรถ้าฉายช่วงนี้ก็คือโอกาสเจ๊งมันมีสูงอะ The Matrix สี่ก็จะกลับมา ก็ยังไม่ได้ฉาย ตอนนี้ทุกอย่างมันเลื่อนไปหมดเลยเพราะโควิด ผมเองก็ต้องรอนะ เห็นว่า John Wick ก็จะมีถึงภาคห้า เราต้องมาติดตามกันว่าเออเขาจะทำถึงไหนผู้กำกับรู้สึกจะเป็นเอ่อแชสไตน์เฮลสกี้นะครับที่เป็น ที่เป็นเอ่ออดีตสตันท์แมนให้กับ The Matrix เนี่ยใส่ชุดแทนนีโอในฉากที่สู้กับสมิธน้ำพันนะถ้าใครจำได้นะ ก็ในส่วนของเรื่อง การดูข่าวเอ้ยไม่การดูข่าวสิการรีวิวเออเมื่อกลับมาทำนานนี่ก็สับสนเหมือนกันนะเนี่ย เออเขาจะบอกว่าเออหายไปนานมึงบ่นอะไรของมึงเนี่ยเออไม่รู้เหมือนกันผมก็ไม่รู้มาบ่นอะไรกัน ก็ ส่วนตัวนะเอาจริงรู้สึกว่าชอบเลยแหละเรื่องเนี้ยชอบเลยในสายแอคชั่นคือแอคชั่นอาจจะไม่ได้อลังการมากแต่ว่าความที่ว่า ทุนสร้างมันน้อยอยู่แล้วโอเคไม่เป็นไรไม่ติดใจเรื่องนี้ ไม่ได้อลังการแต่ว่ามีความแบบความลุ้นระทึกความเป็น thriller อ่าก็โอเคโอเคส่วนตัวชื่นชอบนะแล้วก็แน่นอนตัวพระเอกอย่างคีนูรีฟเขาแสดง เขาก็แสดงบทนี้ออกมาได้ถ่ายทอดความเป็น John Wick มาเลย ทำให้เราลืมภาพที่เป็นเคยเป็นนีโอจาก The Matrix อ่ะคือเมื่อก่อนไม่ใช่เมื่อก่อนในทุกวันนี้แหละ ดาราฮอลลีวูดจะตกเขาจะไม่ค่อยอยากจะเล่นหนังที่มันเป็นแบบ ที่มันทำให้ติดภาพลักษณ์อ่ะมันลบภาพจำได้ยากซึ่งคีนูรีฟเนี่ยเขาลบภาพจำจากการเป็นนีโอจนกลายมาเป็นภาพจำใหม่คือ John Wick แทนแล้ว ตอนที่ดูเองก็รู้สึกว่ามันก็มันสนุกอ่ะมันลุ้นตลอดเลยว่าเฮ้ย โอ้โหแล้วไอ้คนที่จอห์นจะต้องไปสู้ด้วยคือแก๊งมาเฟียรัสเซียนะทั้งแก๊งแล้วจะสู้กับมันยังไงอ่ะ คือจอห์นคนเดียว หนึ่งคนปะทะทั้งองค์กรเนี่ยมันมันก็เป็นอะไรที่ยากเหมือนกันนะจนแบบเออลุ้นลุ้นลุ้นสรุปอ่ะเป็นพอปิดเรื่องมาโอ้โห ดีมากดีมากส่วนฉากแอคชั่นนี้ผมบอกเลยว่า เป็นแอคชั่นที่มันมีความเป็น thriller มากแล้วก็ลุ้นไปในตัว ส่วนเนื้อเรื่องนี้ก็ปูมาแบบอ่ะเนื้อเรื่องเขา เนื้อเรื่องนี้ผมถือว่าดำเนินเรื่องดีนะเปิดเรื่องมาโดยที่ไม่รู้เลยว่าอะไรจอห์นเป็นใคร แล้วมันก็จะทำให้เราเห็นจากปฏิกิริยาว่า ปฏิกิริยาเรื่อยๆจากว่าเฮ้ยทำไมคนกลัวจังเลยว่า พวกมาเฟียได้ยินชื่อจบว่า John Wick ปุ๊บ ทุกคนพากันกลัวหมด มันทำให้เราอยากรู้แล้วว่าเฮ้ยจอห์นเป็นใคร เขาเป็นใครกันแน่ ทำไมพวกแก๊งมาเฟียเห็นแล้วแบบ ชิบหายแล้วมึง ไปยุ่งใครไปยุ่งไปยุ่งกับ John Wick เนี่ยนะ ใครใครก็พากันเกรงพากันกลัวไปหมด จนแบบโอ้โหเฮ้ย มันน่ากลัวนะแบบมันคิด เราตอนเราต้องรู้ว่าเฮ้ยจอห์นเป็นใครอ่ะ
แกทำลงไปนะ ฉันไม่ได้โกรธหรอก แต่โกรธที่ทำกับใครต่างหาก
ใคร ไอ้บ้าที่ไหนก็ไม่รู้
ไอ้บ้าที่ไหนของแกเนี่ย คือ John Wick
นั่นแหละครับ คือผมก็รู้สึกว่าเออมันก็ มันก็เป็นการเล่าเรื่องที่สายที่แปลกดีคือเปิดมาโดยที่แบบไม่ให้รู้ว่าเป็นใครเนี่ย ชอบมากเรื่องนี้ โดยส่วนตัวก็นักแสดงอ่ะมาพูดนักแสดงคีนูรีฟอ่ะแสดงบทนี้ได้ดีมากเลย แล้วก็มีพวกเอ่อไมเคิล ไมเคิลนี่อะไรวะมันเขาชื่อเขาชื่ออะไรชื่อเล่นวิโก้ไมเคิลนีควิกอ่ะจากที่ข้าเคยดู Mission Impossible นะเขาก็เป็นตัวร้ายใน Mission Impossible ภาคสี่อ่ะผมก็จำได้เรื่องนี้ ตอนนี้ปัจจุบันเขาเสียชีวิตไปแล้วนะครับ ก็ขอเสียใจด้วยนะครับผม <laughs> ก็ตอนนอกจากนี้ก็จะมีพวกจอห์นเลกิซาโม อันนี้ผมไม่เคยดูหนังของเขานะ ผมไม่แน่ใจว่าเขาดังมาจากเรื่องไหน อันนี้คือใครทราบเดี๋ยวก็บอกผมด้วยแล้วกันนะครับ ก็แล้วก็จะมีพวกวิลเลียมเดโฟอ่ะอาจจะไม่งงอาจจะแบบเฮ้ยใครวิลเลียมเดโฟก็คือกรีนกอบบินถ้าใครเคยดูสไปเดอร์แมนเวอร์ชันของโทบี้แม็กไกวนะครับ ก็จะไป ตัวกรีนกอบบินก็คือนั่นแหละครับวิลเลียมเดโฟจากสไปเดอร์แมนภาคหนึ่งเวอร์ชันโทบี้แม็กไกวปีอะไรจำไม่ได้นะสองพันห้า สองพันหกเนี่ย ถ้าใครทราบก็คอมเมนต์บอกทีนะครับอันนี้ผมไม่ทราบผมไม่ใช่ไม่ทราบ จำปีไม่ได้ เออ นอกจากนี้ก็จะมี เอ่อเอียนแม็กเชนเอียนแม็กเชนที่ผมเคยดูเขาจากเรื่อง Death Race ซิ่งสั่งตาย ใครเคยดูใครเคยดูบ้างครับ Death Race เออเคยดูก็คอมเมนต์บอกด้วยนะ นี่มาแชร์กันนะครับ คือ คือบางทีก็อยากให้ทุกคนเข้ามาดูก็คือมาคอมเมนต์มาพูดคุยกันบ้าง เพราะว่าตัวผมเองก็อาจจะไม่ได้รู้ดี ไม่ได้รู้ดีอะไรขนาดนั้น คืออันนี้ก็คือการมารีวิวครั้งนี้คือเป็นความคิดส่วนตัวของผมล้วนๆเลย อาจจะพูดงงๆติดๆขัดๆอะไรกันบ้างก็ฝากแนะนำมันเข้ามาด้วยนะครับ ส่วนตัวหนังเรื่องนี้นะ ผมบอกตรงเลยเป็นหนังที่ผมชอบ ไม่มีจุดอ่อน ไม่มีจุดอ่อนเลยคะแนนนี้ผมให้ไปเลยครับ สิบเต็มสิบไปเลย <laughs> คือ มันมันสนุกดีอ่ะ วันนั้นก็เป็นวันตอนที่ผมไปดูในโรงอ่ะก็คือดูแบบแบบไม่คาดหวังอะไรด้วยนะ เออว่าเอาดูแอคชั่นแก้เบื่อเบื่อสนุกสนานไปเฮ้ยแต่มันดีกว่าที่คิดไว้ กว่าที่คิดว่าที่คาดหวังเอาไว้เยอะ นี่เป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะถ้าเกิดใครมีอะไรที่แตกต่างกันไปไม่มีอะไรอยากจะแนะนำอะไรนี้ก็ก็ก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับเพราะว่า ผมเองก็อยากจะฟังความคิดเห็นจากหลายๆฝ่ายเอ้หลายๆฝ่ายหลายๆคนว่าเออ เรื่องนี้ มันมีจุดอ่อนตรงนี้นะหรือว่าอาจจะมีเฮ้ยพี่มองข้ามไปหรือเปล่าอ่ะอันนี้อันนี้ คนเราความคิดเหมือนกันนะลบแต่ถ้าเกิดใครคิดต่างก็คอมเมนต์บอกได้หรือว่ามีอะไรผมพูดผิดไปอ่ะเมื่อกี้ข้อมูลนักแสดงนะผมพูดพูดพูดอะไรผิดไปเออ ก็เอาคอมเมนต์บอกกันไว้ได้ด้านล่างได้เลยครับหรือถ้าจะมีอะไรแนะนำอันนี้ก็แนะนำกันเข้ามาได้เต็มที่นะเพราะว่าเดี๋ยว เดี๋ยวหลังจากนี้ไปจะมีการทำคอนเทนต์ใหม่ๆเกิดขึ้นมาอีกซึ่งอันนี้เดี๋ยวผมต้องไปคิดก่อนว่าจะทำอะไรดีเพราะช่องผมอ่ะไม่ได้มีคอนเทนต์อะไรที่มันแบบจะตายตัวอาจจะวันนี้อาจจะเป็นเรื่องหนังวันอื่นอาจจะเป็นเรื่องท่องเที่ยวเรื่องออกกำลังกายก็ได้เพราะว่าผมชอบเล่นอ่ะพวกฟิตเนสอยู่แล้วตอนนี้ฟิตเนสก็ปิดเนื่องด้วยสถานการณ์โควิดเนาะ ทำให้รู้สึกว่าเออมันก็เงียบๆกันไป สถานการณ์มันก็เงียบๆเอ้ยสถานการณ์ไม่เงียบทุกอย่างเลยตอนนี้คือเงียบคือมันสั่งปิดกันหมดเลยด้วยความที่ว่าสถานการณ์โควิด สิบเก้า มันมันหนักมาก ตอนนี้ ผมเองก็ work from home อยู่ <laughs> ไม่ไม่ได้กลับไปที่บริษัทเลย ก็นั่นแหละครับอย่างที่บอกว่าเดี๋ยวผมอาจจะมีคอนเทนต์ใหม่ๆอะไรเกิดขึ้นมาด้วย ก็ ยังไงก็ฝากคุณผู้ชมที่เข้ามารับชมเนี่ยรบกวนกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ด้วยนะครับหลังจากนี้ไปจะมีการทำคลิปออกมาใหม่เรื่อยๆนะครับอาจจะช้าบ้างเลยบ้างแต่คือจะไม่ให้ช้าเกินไปแบบที่ผ่านมานะครับก็เป็นปีเนาะ ที่ผ่านมาเนี่ย <laughs> ห่างหายไปนาน ก็ยังไงก็ฝากรบกวนติดตามด้วยนะครับขอบคุณมากครับแล้วพบกันคลิปหน้าครับ